สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วก็ถุงใต้ตานะคะวิธีการใช้ก็หลังจากที่เรานะคะคทําความสะอาดแล้วก็บีบเนื้อครีมออกมาพอประมาณนะคะแล้วก็ผสมน้ํานิดนึงนะคะเพราะว่าความเข้มข้นของเนื้อครีมจะทําให้เนื้อครีมนะคะคกระจายตัวได้ดีขึ้นแตะลงไปนะคะบริเวณที่เราต้องการให้ใช้วิธีการกดท้าถูนะคะจะเป็นคราบขาว,ขาว ทิ้้งไวะะโดยที่เราจะไม่ทาซ้ําที่เดิมนะคะทุกจุดบกพร่องนะคะอินซันี่เอเลนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเติมเต็มผิวบริเวณที่มีปัญหาให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะมเมื่อทาทั่วแล้วนะคะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ<ม>เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นะคะ<ม>ได้ทำงาน เต็มที่นะคะ,ะไม่แนะนําให้พูดคุยหรือว่าให้ยิ้มนะคะเพราะว่าจะทําให้เกิดปฏิกิริยากับผิวหน้านะคะหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะจะสังเกตเห็นว่าผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบขาวนะคะลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะ สำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะวิธีการใช้ทำยังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะเราจะใช้ i n s a n i y y ้เอเเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะจะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะ<อ>ผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้น <S <S สำหรับเทคนิคการทา i n s a n d y นะคะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ <S <S คำแนะนำนะคะก็คือ ผสมน้าวิธีการทานะคะควรจะกดลงไปที่ผิวแทนการถูวนนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะถ้าเราทาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะจะไม่กลับไปทาซ้ํานะคะถ้าทําเทคนิคแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าจะไม่เป็นคราบสีขาวแล้วก็จะทําให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนได้ประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนค่ะ